โลกิตัวตึงพลังตบภาคีอัศวินเทพและจุดชี้โลกินั้นมีฮาคิราชันและพลังคนยักษ์ในตำนานที่เป็นที่หวาดกลัวของชาวโลกสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยถ้าพูดถึงโลกินะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวเด่นสุดแล้วล่ะนะครับในภาคเอลบัฟหมายถึงไม่ใช่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะแล้วก็บทนั้นก็เด่นไปกว่าก็อดอูซบของเรานะครับที่เรานั้นก็คิดว่าภาคนี้อูซบนั้นจะโคตรเด่นเลยแต่ก็นั่นแหละครับก็เข้าใจได้ว่าโลกินั้นเป็นตัวที่ถือว่าสำคัญมากๆของเรื่องแล้วจริงๆแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ตอนที่อัดคลิปอยู่เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยเลยด้วยซ้ำว่าโลกินั้นมีฮาคิราชันหรือเปล่าแต่จากบริบทที่มีการพูดคุยกันในเรื่องนะครับก็ค่อนข้างแอบใบ้ไว้พอสมควรเลยว่าโลกินั้นน่าจะเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่มีฮาคิราชันนะครับแล้วก็น่าสนใจด้วยว่าโลกินั้นน่าจะแข็งแกร่งมากเพียงพอที่สามารถจัดการนะครับเหล่าภาคีอัศวินเทพได้นะครับคือความแข็งแกร่งของโลกินั้นจริงๆจะสาธยายโอ้สาธยายไม่หมดนะครับถึงแม้จะไม่เคยเห็นพี่แกนั้นสู้แบบจัดเต็มนะครับแต่พี่แกนั้นก็ถูกกล่าวถูกเกริ่นมานะครับว่าระดับไม่ธรรมดาของจริงอย่างแรกทำไมกันผมถึงคิดว่าโลกินั้นเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีฮาคิราชันนะครับต้องย้อนกลับไปในมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับตอนที่กาบันบอกแหละครับว่าพวกภาคีอัศวินเทพนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นอมตะใดๆทั้งสิ้นเลยจงนะครับคิดวิธีในการใช้ฮาคิราชันไว้ให้ดีนะครับพวกนั้นไม่ได้เป็นอมตะเป็นการบอกใบ้แหละครับว่าฮาคิราชันนั้นสามารถจัดการนะครับเจ้าพวกนั้นได้ไอความเป็นอมตะพวกนั้นเนี่ยโดนฮาคิราชันไปมันสามารถนะครับแก้ทางได้และตัดไปที่โลกิเมื่อได้ยินตรงนั้นปั๊บนะครับโลกินั้นก็พูดขึ้นมาในทันทีนะครับโดยบอกแล้วว่าพอเขานั้นได้ฟังนะครับกาบันพูดปั๊บเนี่ยก็พอจับต้นชนปลายได้นะครับโลกิก็บอกเองเลยแหละว่านะครับก่อนหน้านี้เขาก็บรรยายตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะว่าพลังของตัวเองนั้นทำอะไรได้กันแน่แต่จริงๆแล้วนะครับเขานั้นเป็นผู้ที่ผ่านนะครับประสบการณ์นั้นมาก่อนก็คือเคยต่อสู้กับภาคีอัศวินเทพมาก่อนที่โดนกระทืบก่อนหน้านี้นี่แหละเขานั้นจึงรู้แล้วนะครับว่าเออคราวนี้เนี่ยข้าต้องจัดการภาคีอัศวินเทพได้แน่นอนเท่ากับว่าโลกินะครับก็มั่นใจว่าตนเองนั้นมีฮาคิราชันนะครับที่จะสามารถจัดการภาคีอัศวินเทพได้และก็พอจับจุดได้บางจุดด้วยนะครับว่าฮาคิราชันที่มีนั้นจะสามารถจัดการพวกภาคีอัศวินเทพได้อย่างไรนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์ไงถูกเขากระทืบมาแล้วพอจะรู้แหละครับว่าถ้าจะใช้ฮาคิราชันในการโจมตีจริงๆนั้นจะต้องใช้รูปแบบไหนนะครับจึงจะประสบความสำเร็จหรือว่าได้ผลมากที่สุดซึ่งก็นั่นแหละครับด้วยบริบทตรงนี้ผมว่ายังไงก็แล้วแต่โลกินั้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบุคคลแน่นอนนะที่มีฮาคิราชันในเรื่องนะครับและก็จริงๆแล้วมันก็ควรจะมีด้วยในศึกการต่อสู้ครั้งนี้นะครับเพราะอย่าลืมว่าฝั่งภาคีอัศวินเทพในตอนนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามคนอันนี้ผมรวมคุณโกกับอิมนะครับเป็นคนเดียวกันเลยนะครับก็คือจะมีสามคนฝั่งนั้นเนี่ยที่เหมือนกับเป็นอมตะอยู่ใช่ไหมจึงทำให้นะครับมันก็ยังขาดอีกหนึ่งคนนี่แหละที่สามารถต่อกรนะครับกับภาคีอัศวินเทพได้เพราะในตอนนี้นะครับพี่ซันจิของเรานั้นนะครับก็ถูกอาจารย์โอดานั้นแกงแกงแกงเหลือเกินนะครับแต่ก็แอบหวังนะว่าเดี๋ยวซันจิมันก็คงจะมีแหละสำหรับฮาคิราชันแต่ก็นั่นแหละครับจุดนี้เนี่ยก็คงได้เป็นจุดที่ show off ของโลกินะครับที่เขาจะโชว์ว่าเขานั้นนี่แหละจะเป็นผู้ที่ปกครองอาณาจักรเอลบัฟคนต่อไป เป็นผู้ที่คู่ควรที่สุดนะครับในฐานะนะครับผู้ที่มีสายเลือดราชันนะครับจากฝั่งพ่อแล้วก็ฝั่งแม่นะครับและน่าสนใจตรงที่ว่าโลกินั้นนะครับมันมีพลังอะไรนอกเหนือจากตรงนี้หรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยโลกินั้นนะครับเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์โบราณนะครับของเอลบัฟจึงทำให้เขานั้นนะครับจะมีร่างกายที่สูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขามีความแข็งแกร่งนะครับที่เหนือไปกว่านะครับคนยักษ์ปกติทั่วไปจึงทำให้นะครับพละกำลังความสามารถทักษะต่างๆของโลกินั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งนะครับที่คนในเอลบัฟนั้นยากมากๆเลยที่สามารถต่อสู้ได้ก็ดีกรีถึงขนาดที่นะครับคนในเอลบัฟนั้นหวาดกลัวนะครับว่าหากโลกิถูกปล่อยไปแล้วแล้วก็พวกเขานั้นก็คงจะไม่สามารถหยุดยั้งโลกิได้อีกทั้งล่าสุดนะครับเพิ่งมีการเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับดวงตาที่แท้จริงของโลกินะครับที่เป็นดวงตาคล้ายกับปีศาจนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าหวาดกลัวมากๆเลยนะครับและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โลกินั้นไม่อยากจะเปิดเผยนะครับดวงตาของตนเองเป็นเพราะว่าพี่แกนั้นก็มีปมนะครับเกี่ยวกับดวงตาของตนเองนะครับที่เป็นที่เกลียดชังของแม่ตนเองนะครับแล้วก็โชว์เทพไปหนึ่งกลุ่มเลยนะครับกับการที่นะครับเป็นเด็กแบเบาะแบบนั้นก็คือทารกเพิ่งเกิดเลยนะครับนี่ยิ่งกว่าเดินได้เจ็ดเก้าอีกเป็นเพราะว่าพี่แกนั้นนะครับจัดการสัตว์ร้ายต่างๆนะครับที่อยู่ในยมโลกเนี่ยแทบทั้งหมดเลยในตรงนั้นและโหดไปกว่านั้นสามารถปีนต้นอดัมกลับมานะครับเพื่อมาหาแม่ตนเองได้อีกนะครับถ้าไม่เรียกว่านะครับเด็กปีศาจผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะครับอันนี้โคตรของโคตรโหดเลยนะเป็นแบบบอเนี่ยเพิ่งเกิดมาแต่มีความสามารถระดับนั้นได้นะครับจึงทำให้นะครับโอ้ถ้าโลกินั้นต่อสู้และแบบว่าถึงคิวแบบว่าคับขันจริงๆต้องใช้พลังที่แท้จริงของตนเองผมมองว่าดวงตานั้นคงไม่ได้มานะครับเพราะว่าน่ากลัวเท่านั้นแต่อาจจะเป็นดวงตานะครับที่มีพลังบางสิ่งบางอย่างนะตามโชคชะตาที่โลกินั้นได้รับนะครับซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งไม้ตายสำคัญของโลกิเลยในการต่อสู้นะครับเพราะบางทีแล้วอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ฝั่งอิมนั้นต้องการก็เป็นไปได้เพราะว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับการที่ภาคีอัศวินเทพนั้นต้องการตัวโลกิไปเป็นพรรคพวกของตนเองบางทีแล้วมันอาจจะมีไปมากกว่าความสามารถของโลกิอาจจะเป็นสิ่งสิ่งนี้ก็เป็นไปได้เพราะอย่าลืมว่านะครับภาคีอัศวินเทพนั้นไม่ใช่ว่าจะรับใครเข้ามาง่ายๆนะครับแล้วก็พลังของโลกิโอเคเป็นคนยักษ์นะครับจากเผ่าพันธุ์โบราณก็จริงนะครับแต่มันดีพอถึงขนาดนะครับยกระดับในการเป็นภาคีอัศวินเทพได้หรือไม่อันนี้นะครับมันก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่ฝั่งภาคีอัศวินเทพนั้นก็ต้องคิดแหละครับว่ามันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าและอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นความสามารถที่โหดแล้วก็อาจจะเปิดมายังไม่สุดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาวุธนะครับของโลกิอย่างคอนแลกเนียนั่นเองนะครับโดยคอนแลกเนียนั้นมีบางคนตั้งทฤษฎีแหละครับว่าหรือจะเป็นค้อนนะครับที่กินพลังผลปีศาจหรือเปล่าเพราะในปัจจุบันนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับพลังผลปีศาจกับอาวุธได้แล้วนะครับแล้วก็น่าสนใจตรงที่คอนแลกเนียนั้นสามารถเรียกสายฟ้าได้นะครับไม่ได้หมายความว่าแลกเนียนั้นกินพลังผลปีศาจสายฟ้านะเพราะมันเป็นของเอเนลไปแล้วแต่จะเป็นความสามารถบางสิ่งบางอย่างที่ดึงนู่นดึงนี่อะไรเข้ามาหรือไม่ดึงมวลสารดึงธาตุหรืออาจจะเป็นความสามารถเพียวๆเลยของคอนแลกเนียนะครับตามตำนานนอสนะครับจึงทำให้คอนแลกเนียที่มีสายฟ้าในการโจมตีย่อมเป็นอาวุธนะครับระดับ top ๆของเรื่องเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะตอนนี้ถ้าไล่เรียงดูแล้วก็ไม่ได้มีอาวุธไหนที่มันดูพิเศษนะครับเทียบเท่ากับแลกเนียนะครับก็คือดาบเรื่องอื่นมันจะเป็นแบบว่าดาบดำใช่ไหมเคลือบฮาคิมาจนกลายเป็นดาบดำที่ทรงพลังแต่คอนแลกเนียนั้นไม่ธรรมดานะครับพลิกแพลงได้นะครับเหมือนคอนโยเนียนั่นแหละของทอ สามารถนะครับทำให้พุ่งไปได้เอากลับมาได้โจมตีได้หลายรูปแบบนะครับคล่องแคล่วในการต่อสู้ด้วยซึ่งเชื่อได้ว่าจะเป็นค้อนที่สำคัญเลยนะครับในการต่อสู้ที่จะถึงนี้และการที่โลกินั้นมีค่าหัวพิเศษระดับนี้นะครับย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับการที่รัฐบาลโลกนั้นตั้งค่าหัวเข้ามาคงรับรู้นะครับถึงความอันตรายของโลกิแน่นอนฝีมือนั้นไม่ธรรมดาแน่ๆและอย่าลืมว่าโลกินั้นนะครับก็ไม่ได้แบบว่าออกไปต่อสู้นะครับโลกด้านนอกมานานพอสมควรแล้วนะครับก็ย้อนไปเนี่ยสิบกว่าปีเลยหลังจากที่ถูกจับนะครับหลังจากเหตุการณ์การสังหารกษัตริย์ฮาราผู้เป็นพ่อนะครับก็ไม่รู้นะสังหารจริงหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่าค่าหัวโลกิเนี่ยมันเมื่อนะครับสิบกว่าปีก่อนและวันพีชนั้นมันมีเกี่ยวกับความเฟ้อเรื่องค่าหัวด้วยจึงทำให้จริงๆแล้วค่าหัวของโลกินั้นถ้าหากนับในยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้ยบอกเลยว่าไม่ต่ำแน่นอนนะครับในระดับที่มันสูงมากๆมันก็คือความอันตรายของโลกินะครับยังไม่นับรวมพลังผลปีศาจของโลกิที่ยังไม่เปิดเผยในปัจจุบันนี้และนะครับมันก็ตอนนี้เมนเมแล้วนะว่าอาจจะไม่ใช่พลังผลปีศาจในตำนานนะครับอาจจะมีคนอื่นที่แย่งชิงไปมันน่าสนใจตรงที่ว่าโลกินั้นนะครับเขานั้นจะทำยังไงหลังจากนี้ด้วยความสามารถที่มีคือด้วยโปรไฟล์ต่างๆโอ้ยความสามารถมันครบครันสุดๆเลยนะครับและล่าสุดนั้นไปรู้แล้วนะว่าฮาคิราชันนั้นสามารถจัดการภาคีอัศวินเทพได้เท่ากับว่าโลกินั้นจะเป็นตัวโคตรของโคตรอันตรายสุดๆเลยนะครับต่อฝั่งรัฐบาลโลกและการที่คนคนหนึ่งนั้นเบียวและกันอยากจะเป็นร็อกให้ได้เนี่ยผมว่าแรงผลักดันเขาสูงมากๆเลยนะสำหรับโลกิไม่แปลกที่ตนเองนั้นจะพัฒนาไปในระดับสูงได้นะครับและเขานั้นอาจจะเป็นหนึ่งตัวละครที่อาจารย์โอดะนั้นวาดขึ้นมานะครับในฐานะตัวแทนของร็อกนะครับเรื่องความบ้าระห่ำเรื่องความแข็งแกร่งเรื่องความอยากจะเป็นนะครับจึงทำให้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับการที่จะเปิดตัวเจ้าชายโลกิกับความสามารถที่เรานั้นเตรียมจะเห็นผมว่าเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญเลยเพราะนี่นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนนะครับถึงความก้าวกระโดดและการของวันพีชถึงความก้าวกระโดดนะครับของตัวละครตัวหนึ่งที่เราจะได้เห็นนะครับในระดับที่เราไม่เคยเห็นเพราะว่าเราไม่เคยเห็นคนยักษ์ที่มีความแข็งแกร่งระดับนี้มาก่อนนะครับอาจจะเห็นมนุษย์อาจจะเห็นสี่จักรพรรดิแต่นี่เป็นระดับคนยักษ์โบราณในตำนานนะครับความเป็นโบราณความเป็นตำนานนะครับเผ่าพันธุ์เก่าแก่นี่แหละเป็นดีกรีที่สำคัญเลยของโลกินะครับที่ดูโปรไฟล์นั้นเหนือไปกว่าคนอื่นจึงทำให้เขานั้นจะเป็นผู้ที่สำคัญแน่ๆนะครับในการตบภาคีอัศวินเทพหรืออาจจะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยลูฟี่ในการคว่ำอิมลงไปได้นะครับโอเคในการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นตัวบ่งบอกได้ชัดเจนนะครับว่าแรงต่อไปที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะเจอแรงต่อไปที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะปะทะนะครับจะเป็นในรูปแบบไหนและจะไปไกลขนาดไหนกันนะครับก็ต้องเฝ้ารอในการรับชมนะฮะและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ